นะครับเรื่องของโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ โดยท่านพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ นะครับนางนายณภัทรสังขนุกิจนะฮะ ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมคิกออฟโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นประธานคิกออฟ พร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวานนี้ ในส่วนของจังหวัดนครสวรรค์นะฮะมีจุดจำหน่ายหมูพาณิชย์หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทสี่จุดก็เริ่มตั้งแต่ เมื่อวาน ยี่สิบสี่พฤศจิกายนไปถึงยี่สิบสามธันวาคมสี่จุดนี้นะครับ ไปซื้อกันได้โลละหนึ่งร้อยสามสิบนะผมก็ไม่แน่ใจเป็น หนึ่งร้อยสามสิบนี่เนื้อส่วนไหนฮะสามชั้นเนื้อปั้นเนื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยลองไปถามดูนะครับ ก็มีร้านเจวีตลาดสดเทศบาลเมืองนครสวรรค์ตลาดเทศบาลนะฮะ มีร้านแทนแทมแทนตลาดสดเทศบาลเมืองเหมือนกัน ศรีนครก็ร้านณเรศน่าจะมีป้ายบอกนะน่าจะมีป้ายบอกไปดูแล้วกัน ส่วนต่างอำเภอก็มีที่เดียวที่ร้านเก่งหมูสดหมู่หนึ่งตำบลเจริญผลบรรพตพิสัย นะครับสี่จุดนะส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองไปซื้อได้โลร้อยสามสิบ ปิดท้าย